สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันเช่นเคยนะครับผมกับผมปุ้ยธวัชชัยนะครับจากสวนตั้นแนวนะครับผม วันนี้ก็จะมาต่อนะครับในส่วนของการขยายพันธุ์นะครับขยายพันธุ์บอนกระดาษด่างนั่นเองนะครับผม นะครับคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยครับผมเคยพูดถึงบอนกระดาษด่างไว้บ้างนะครับผมแล้วก็ แนะนำวิธีการขยายพันธุ์ยังไงให้การดูแลยังไงให้เขาโตเร็วนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับผมก็ จะมานะครับ สาธิตวิธีการคุ้ยไข่นะครับเพื่อจะนำมาเพาะนะครับเผอิญว่าในเดือนที่แล้วนะครับผมเอาต้นนี้นะครับ มาเปลี่ยนกระถางต้นนี้มาเปลี่ยนกระถาง นะครับ แล้วปรากฏว่านะครับขณะที่เปลี่ยนอยู่นั้นก็ได้ไข่เข้ามาอยู่3ใบนะครับผม แล้วก็ลงไปเพาะอยู่ในสแฟกนั่มมอสนะครับผมจาก3ใบนะครับก็ติดจริงๆอยู่แค่2ต้นนะครับก็ได้ต้นนี้มานะครับผม1ต้น แล้วก็ต้นนี้มานะครับใบแรกก็จะเผือกนะครับใบต่อมานะครับก็เขียวอยู่นะครับส่วนอีกใบหนึ่งนั้นก็คือไม่เกิดนะครับผม ทีนี้ก็ คันไม้คันมือครับวันนี้นะอยากจะ เอาต้นใหญ่เลยที่ยังไม่เคยคุ้ยมาก่อนนะครับเอาต้นใหญ่เลย ก็คือต้นนี้ครับ อันนี้ยังไม่เคยคุ้ยมาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองคุ้ยดูว่านะครับเขาจะให้ไข่เรากี่ใบนะครับอันนี้ยังไม่ถึง6เดือนนะครับเลี้ยงเข้าสู่เดือนที่4นะครับผม รอไม่ไหวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็เตรียมนะครับ ต้นบอนกระดาษด่างที่เราจะ ใช้นะครับ ก็ เอาดินออกก่อนนะครับแล้วค่อยไป ล้างน้ำนะครับค่อยๆคุ้ยนะครับผม เดี๋ยวลองเอาดินออกก่อนนะครับเริ่มแรก ครับจริงๆถ้ามีถุงมือก็ดีนะครับ <laughs> แต่วันนี้ผมไม่สะดวกนะครับ ไม่มีถุงมือ นะครับ เอาออกก่อนนิดนึง รากเขาเต็มแล้วครับผมก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนกระถางนะครับ เต็มขนาดไหนดูนี่เลยครับ คือลงล่างเต็มที่เลยนะครับ จะใช้วิธีคว่ำเลย เพื่อความง่าย ดูรากเยอะมากนี่ก็คงขาดไปด้วยไม่เป็นไรครับ รากเยอะมาก แบบนี้เนาะนะครับได้มาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ มาลองแซะนะครับแซะดินดูนะครับ คราวที่แล้วผมก็ทำประมาณนี้นะครับก็ทำการเปลี่ยนกระถางนะครับแต่ก็เจอนี่ไงครับมาแล้วเจอแล้วนะครับตัวแรกเห็นไหม นะครับอันนี้ยังไม่ได้ล้างน้ำนะครับ นี่เจอแล้วฮะ1 2แล้ว เห็นไหมครับการขยายพันธุ์บอนกระดาษด่างไม่ยากครับแต่ว่าเราต้องลุ้นอีกทีนึงนะครับว่าจะด่างหรือไม่ด่างนะครับ
เยอะเลย
โอ้เยอะเลยฮะ1 2 3แล้วครับ ดูใกล้ๆเลยก็ได้ใกล้ๆเลยเห็นไหมฮะ พอดีผมไม่ได้ใช้ถุงมือ <laughs> นะครับ นี่นะครับอุ้ยหัก
อุ้ยเบาๆเบาๆหักแล้ว
ได้
เอาใส่ถาดเอาไว้
1แล้วนะครับอันนี้คือที่เราได้นะครับ1นะครับ เก็บใส่ถาดนี้นะครับเดี๋ยวค่อยล้างน้ำอีกทีนึง อันนี้ก็ออกมาเลยเนาะหักได้เลย นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ2
ยังไม่ได้ทันได้ถ่ายนะสอง
3นะครับ ให้ลุ้นต่อครับลุ้นต่อ แค่นี้ก็ได้นะครับแค่นี้ก็ได้เหมือนกัน4 4เดี๋ยวต่อนะครับ ดูฝั่งนี้บ้างดูฝั่งนี้บ้าง ใช้เวลานิดนึงครับ เดี๋ยวคุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวเอาน้ำล้างไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยรากเขาก็จะขดๆอยู่ในกระถางนี่นะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ4แล้วจะมีอีกไหมเนาะนะครับ <laughs> ลุ้นครับคันไม้คันมือเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ5 6นะครับ นี่ ดึงออกมาเลยครับ5 6นะครับ เดี๋ยวค่อยแยกออกนะครับตรงนี้ นี่ขนาดแค่4 เดือนนะครับเนี่ยนะครับเยอะเหมือนกัน5 6อีกสักหน่อยก็จะใช้น้ำแล้วนะครับเจอตัวนี้อีกนะครับ7นะครับ7แล้วนะครับ จะถึง10ไหมครับลองลุ้นดู ตัวนี้นะครับเจออีกหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ได้เนาะ อันนี้ได้นะครับ8นะครับ8แล้ว ต้องใช้น้ำแล้วมั้งนะครับ
เอาออก เอาออกข้างนอก เอาออกไปฉีดข้างนอก
เดี๋ยวต้องใช้น้ำแล้วนะครับผม
ใส่ใส่นะใส่อันสีดำๆอยู่ข้างใต้แต่ว่าใช่
วันนี้เริ่มคุยยากนะครับ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับจะ มือไม่เปื้อนนะครับ ค่อยๆล้างน้ำออกไปนะครับ
อะไร
ขาวๆนี่นะครับนี่ราก เนี่ยเจอนะฮะเจอแล้วมาดูทางนี้ได้เลยครับ ครับผุดออกมาอู้หักนิดเดียวแต่ก็ได้เหมือนกันเนาะ เนี่ยครับ9ละนะครับ รู้อันนี้ไม่รู้ใช่ไม่ใช่นะครับเพราะอยู่ติดกับต้นแม่เขามากนะครับ จริงเราไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะครับคือถ้าได้ทั้งหมดเนี่ยโค้ชเพาะรวยไปแล้วนะครับ ผมไปดูพวกสวนใหญ่ๆเนี่ยครับเขาเพาะทีเป็นร้อยเป็นพันใบครับผม ได้จริงๆไม่ถึง 20% ที่เขาจะด่างนะครับ บางทีก็เผือกบางทีก็เขียวไปเลยนะครับ ก็ลุ้นกันไปนะครับ ใบแรกไม่ด่างแต่ว่าใบต่อไปอาจจะด่างก็ได้นะครับ ใบแรกที่ด่างใบต่อไปก็อาจจะเผือกเลยก็ได้นะครับผมอันนี้แหละครับที่ทำให้ราคาของบอนกระดาษด่าง ไม่กระเถิบลงมากเหมือน ต้นบอนชนิดอื่นนะครับ
อันนั้นก็ได้นะพ่อ
ตัวไหนตัวนี้นะครับโอ้ตัวนี้เป็น11นะครับ11นี่นะครับขาวๆนี่เลยนะครับ11แล้วนะครับ คุ้ยหนักไหม ดินเริ่ม จะเห็นแต่รากเขาแล้วนะครับคือรากเยอะมากนะครับผมก็ถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนกระถางนะครับ11ใบ มีไหมครับ ตรงนี้ได้ไหม อันนี้เห็นแล้วนะครับได้เพิ่มอีก2นะครับ เอาเพิ่มอีก2นะครับ เด็ดเลยครับ ก็เด็ดเลย ครับ 42เดี๋ยวล้างน้ำก่อน นี่นะครับ ได้เพิ่มมา คันไม้คันมือครับรอ6 เดือนไม่ไหว นะครับเขาบอกว่าประมาณสัก6 เดือนเนี่ยน่าจะได้สัก20ใบได้ครับโดยเฉลี่ย หรือมากกว่านะครับ มีอีกไหมนะครับค่อยแซะไป หมดแล้วมั้ง หมดแล้วนะครับ
มันจะมีอันเล็กๆอะพูดไป
ตัวนี้นะครับ มีอันเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เอาได้เนาะ เอาได้ไหม
ปล่อยไปไหม
ปล่อยดีกว่าเนาะมันเล็กเกินไปนะครับ ปึ๊บ ก็พอละเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางนะครับคงจะไม่คุ้ยไปมากกว่านี้ละ ก็ ไปเปลี่ยนกระถางเตรียมดินใส่ต้นแม่เขาดีกว่านะครับอันดับแรกก่อนที่จะไปเพาะใน เอาไข่ไปเพาะในสแฟกนัมมอสเนี่ยเพื่อนๆตามไปดูด้วยนะครับ การเพาะยังไงก็จะได้เห็นกระบวนการนะครับผม ผมก็จะเพาะอยู่ในนั้นจนกว่าเขาจะโตขึ้นมานะครับสัก4-5 นิ้วนะครับถึงจะเอาออกจาก กระถางเพาะนะครับ โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางเลย ก็ ผสมดินนะครับผสมดินในวัสดุที่ผสมเนี่ยก็จะมีพวกเนี่ยครับใบมะขามนะครับใบก้ามปูนะครับ แกลบแล้วก็ดินนะครับที่เราซื้อมาจากตลาดได้เลยครับไม่ได้หมักเองนะครับผสมให้เข้ากัน ครับ ผสมเยอะหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่า เราจะเปลี่ยนใส่กระถางไซส์ใหญ่ไปเลยนะครับ ตั้งแม่นะครับให้เขาโตได้อีกเท่าตัวนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ ดินที่เรา เอาออกมาจากต้นเดิมสามารถนำมาใช้ได้ไม่ต้องทิ้งนะครับ เขายังมีสารอาหารอยู่นะครับ โอเคอันนี้ได้แล้วนะครับ นี่คือกระถางที่เราจะเปลี่ยนครับ กระถางใหญ่เลยใหญ่อย่างนี้เลยครับใหญ่กว่าเดิมเท่า 2-3 เท่าตัวเลยนะครับผมไม่รู้ว่าไซส์เท่าไหร่นะ นี่เดี๋ยว <coughs> เราจะ เอาดินเดิมใส่ก่อนนะครับ นี่ ดินเดิมที่ได้มานะครับ อันนี้เอาให้ดูนี่กระถางเดิมนะครับนี่กระถางใหม่นะเพราะมันใหญ่กว่าหลายเท่าตัวนะครับ จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ ตรงนี้นะครับสูตร16 16 16นะครับ โรยลงไปก่อน ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ครับเพราะว่า เราจะได้เติมเขาอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยตัว ละลายช้านะครับเหมือนเดิมนะครับ รองพื้นนิดนึง นะครับประมาณนี้ ทีนี้ก็ เอาต้นแม่เขานะครับ มาตั้งให้ตรงนะครับ ตั้งให้ตรง นี่เลยนะครับ นี่เลย นะครับ ตรงแล้วเนาะ ที่เหลือนะครับ น่าจะเสร็จช้าขออนุญาตใช้อย่างนี้เลยนะครับ พูนพูนเลยครับพอไม่พอเดี๋ยวเราเติมดินใหม่ผสมใหม่อีกทีนึง ครับเอาอย่างนี้ก่อน นี่นะครับ ดินยังน้อยอยู่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเอามาใส่เพิ่มนะครับมาเพิ่มในภายหลังนะครับ ก็เตรียมรดน้ำนะครับผม กดลงนิดนึงให้เขาอยู่นะครับ แล้วเราก็เก็บเข้าตู้อบเหมือนเดิมครับผมสำหรับต้นแม่นะครับ เดี๋ยวหลังคลิปผมก็จะเติมดินเพิ่มนะครับจะผสมใหม่อีกทีนึง นะครับก็จะยกออก เดี๋ยวเราจะไปตามต่อในเรื่องของ การเพาะนะครับไข่ที่เราคุ้ยมานะครับเดี๋ยวไปนับอีกทีหนึ่งว่าได้ทั้งหมดกี่ใบนะครับแล้วก็จะได้เตรียมเอาไปเพาะในสแฟกนัมมอสนะครับ ตัวนี้ก็จะเก็บไว้ตรงนี้ก่อน เราจัดการกับต้นแม่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ก็ถึงเวลานะครับที่จะต้องมาเพาะนะครับ ตัว ของไข่ที่เราแยกมานะครับเรามานับไข่ก่อนดีกว่าได้กี่ใบนะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับตรงนี้ วางอยู่ข้างบนเลยนะครับ นี่ก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ใบพอดีนะครับผม กับการเลี้ยง4 เดือนนะครับแยกไว้ก่อนนะครับแยกไว้ก่อน ก่อนอื่นนะครับจะต้องทำการ เอาสแฟกนั่มมอสนะครับก็ซื้อออนไลน์ได้นะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าร้านขายพวกวัสดุเกษตรทั่วไปไม่มีขายนะครับ เราจะวิธีการก็คือจะเอาสแฟกนั่มมอสนะครับมาแช่น้ำประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ผมใช้เยอะหน่อยเพราะว่าไข่1ใบเนี่ยผมแช่ในแก้วกาแฟนะครับใบละฟองไปเลย นะครับใบละอันไปเลยนะครับ เพื่อเวลาที่ผมจะได้คุ้ยขึ้นมาเวลาที่เขางอกแล้วเขางอกไม่พร้อมกันนะครับ ถ้าเกิดเอาใส่ในที่เดียวกันแล้วผมดึงขึ้นมาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดรากขาดนะครับก็อาจจะทำให้ต้นหนึ่งตายได้นะครับนั่นก็หลีกเลี่ยงนะครับ หลีกเลี่ยงไม่ให้เขาเน่าตายนะครับ ประมาณนี้พอนะครับ เนี่ยเขาก็จะเอาแช่ลงในน้ำนะครับ โอ้ลืมผสมน้ำยาเดี๋ยวเติมตรงนี้เลยนะครับ เอาน้ำยาเร่งรากใส่เข้าไปด้วยนะครับผมเป็นน้ำยาเร่งรากขอสักฝาหนึ่งนะครับ เอาให้ดูหนึ่งฝานะครับ แช่ลงไปพร้อมกันเลย ให้เขา ซับน้ำนะครับเดี๋ยวเขาพองขึ้นมานะครับประมาณสัก15 นาทีนะครับ15 นาที ตอนนี้ก็พักก่อนนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวได้15 นาทีเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับผม โอเค ผ่านไปแล้ว15 นาทีนะครับทีนี้เราก็เตรียมแก้วกาแฟนะครับที่เราทานมาเนี่ยนะครับแก้วกาแฟก็เก็บเอาไว้ใช้นะครับผมเอามารียูสได้นะครับ ไข่หนึ่งใบนะครับไข่หนึ่งใบตัวนี้นะครับจะใช้กับแก้ว1อันนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วเราก็ทำการ ขยำขยำนะครับ พอให้ชุ่มๆนะพอนะครับพอให้ชุ่มๆพอไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เอาเข้าไปในแก้วกาแฟครับ ไปในแก้วกาแฟ ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เราก็ เนี่ยครับเอาไข่ที่เราเตรียมไว้นะครับ ยัดลงไปครับ วางยังไงก็ได้ครับ วางยังไงก็ได้ ครับประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาส่วนที่เหลือนะครับ ทับลงไปอีกรอบหนึ่ง อันนี้เขาจะเปียกอยู่แล้วนะครับ เขาจะเปียกๆประมาณนี้เอาสักครึ่ง เดียวครับไม่ต้องเอาเยอะ เสร็จแล้วทำการปิดฝา นะครับ แล้วเราจะไปเก็บนะครับเขียนวันที่ไปก็ได้ว่าวันที่เราทำนะครับวันนี้เป็นวันอะไรนะครับเราก็ไปเก็บไว้ในที่ชื้นๆนะครับผมชอบเอาไปเก็บในห้องน้ำนะครับห้องน้ำข้างล่างบ้านเนี่ยครับเพราะว่าเขาชื้นนะครับ อย่าเก็บในที่มีแดดเด็ดขาดนะครับผมเก็บในที่รำไรเขาชอบที่ชื้นๆนะครับ แล้วเพื่อนๆรอดูนะครับประมาณ20วัน นะครับ20วันนะเขาก็จะเริ่มงอกขึ้นมานะครับ ต้องรอให้งอกนะครับให้ยาวประมาณสักเนี้ยนะครับได้สักประมาณข้อมือนะครับ เท่านี้นะครับผม หรือประมาณ 4-5 นิ้วครับผมค่อยเอาออกมานะครับ เอาออกมาทั้งสแฟกนั่มมอสนั่นเลยแล้วก็ไปขยายในกระถางใบ4นิ้วต่อนะครับ ถึงตอนนี้ก็น่าจะทันแล้วนะเพื่อนๆเนาะนะครับผมแล้วเราก็จะเก็บนะครับไปไว้ในห้องน้ำนะครับผม <laughs> ไว้ในห้องน้ำนะครับ หรือเพื่อนๆมีสแลนนะครับที่แบบทึบๆหน่อยนะครับเอาไปวางไว้ได้นะครับแต่อย่าให้โดนแดดนะครับอย่าให้โดนแดดเพราะว่าเขาจะตายได้นะครับ ทั้งหมดที่ผมได้แนะนำไปนะครับผมก็จะเป็นการ เอาต้นบอนกระดาษนะครับต้นใหญ่ที่เลี้ยงมาแล้ว4เดือนนะครับผมแล้วก็มาคุ้ยนะครับเพื่อเอาไข่มาขยายนั่นเองนะครับส่วนต้นใหญ่ที่ผมคุ้ยเอาไว้เรียบร้อยนะครับก็เอามาเปลี่ยนใส่กระถางไซส์ใหญ่เลยนะครับเตรียมที่จะตั้งแม่นะครับสำหรับอีก 4-5 เดือนข้างหน้านะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนไข่ทั้งหมดที่ได้13ฟองในวันนี้นะครับ13ใบ13ฟองไม่มั่นใจ <laughs> เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ได้13ใบแล้วกันนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับใส่ในสแฟกนั่มมอสนะครับเราเลี้ยงต่ออีกประมาณสัก ประมาณ20กว่าวันนะครับเขาก็จะมีหลอดแทงขึ้นมานะครับปล่อยให้ยาวขนาด ประมาณนี้ก่อนนะครับ หรือโตมากกว่านี้จะยิ่งดีนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับค่อยเอาออกมาใส่กระถาง4นิ้วนะครับผมแล้วก็เอาไปไว้ในตู้อบได้นะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ผมออกจากตู้อบมาได้ประมาณแค่2สัปดาห์เองนะครับ นะครับเขาก็จะยาวแล้วนะครับ แต่ให้เพื่อนๆ รู้ไว้นิดนึงนะครับว่าบอนกระดาษด่างนะครับไม่ใช่ทุกใบไม่ใช่ไข่ทุกใบนะครับจะงอกแล้วงอกขึ้นมาไม่ใช่ว่าจะได้ด่างแบบเนี้ย ด่างแบบเนี้ยทุกต้นนะครับ อาจจะมีเผือกบ้างแบบนี้นะครับ หรืออาจจะมีเขียวไปเลยหรืออาจจะไม่เกิดก็เกิดขึ้นได้เช่นกันครับเราต้องลุ้นอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวนะครับอีกสัก 20-30 วันเราจะมาอัปเดตกันนะครับว่าไอ้ที่เรา ทำไปทั้งหมด13ใบนั้นนะครับมีเกิดขึ้นมามีหลอดขึ้นมากี่ใบนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าหากว่าชื่นชอบนะครับกับคลิปที่ผมนำเสนอไปนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามนะครับในคลิปหน้าเราจะนำเสนอเทคนิคการดูแลบอนสีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ